จริงจอปั้นเตี๋ยวร้านอาหารนั้นไปจีบใครก็แล้วว่าแม่ไม่อะไรบางทีแล้วกูรู้อยู่ แต่เด็กเลยแล้ววะไอ้โหเด็กอะไร ไม่เกิดเดี๋ยวปรำไม่ปรำปลื้มกูไปยอบกวางยอกไอ้ไต่ห้องนี้เวลาไปร้านอาหาร จัดรำคาญเวลาไปร้านอาหารยิ่งตามว่าเมียยังไม่ไอ้เบือนี่บอกว่ายังแต่หัวกบจะเลววะ แม่เอ้ยแจงกูต่างออมไม่จะต่างออมนี่กูแจงต่างจุงนี่ จริง
ไอ้ปรุงตายาย คนเราใหญ่ เกเลียวคิดเลยลุง ปรุงจะตายาย ไอ้ยายน้อง
ยายน้องกันปื้อหลาไหลอุบัตินี้กันนี้
ปรุงจะได้เนาะ แต่ว่าพูดถึงแล้วยายตาเนบเรานี่แกฉลาดนักเรียน จริงยายเนบตาหนึ่งฉลาด
ฉลาดเพื่อว่า
โอ้เป็นนางร้านอาหารคืนนี้จะเด็กชืบไม่เข้าเก เด็กชืบไม่เข้ามานั่งกับเกแกชักใบพันนกหวีลม ร้อนโลกอยู่ไม่ติดร้อนหนังไม่ติดเลววีวุบวุบวุบ พอเด็กเข้ามานั่งตามว่าเจอยายตาป่า แค่ว่าร้อนวะ ร้อนลมก็ไม่พัดจากใบพันนกหวีดาดก็ไม่มีวะในเป้าใบพันพินวะ แล้วแกชักให้แต่วันนี้
ให้ตาดอย
20
แล้วใบพันนัว
ว่าไว้วีลุ่มโลดชีพนะ วีจนตายนู่น ลำบากที่ทำปลือกัน คนเราก็ว่าไปแล้ว นะ
กูเกลียดไล่จริงกูมาใจจบกันนะ ไอ้แก่หนึ่งนี้อันวันก่อนติ้งแล้วกูว่าไปเที่ยวร้านอาหารไปแต่โลกบว่ะ บอกเมียไปโลกบไปร้านอาหารข้าลบจากครัวคุยดุมน้ำอ้อมปอบกลิ่น เดินมาถึงกลองกลางบ้านจังโดดดังตูม แม่มาโดดกลองอยู่กลางบ้าน โดดกลองเจ็ดขึ้นไปตืบรุ่นอยู่เฮ้ย โจงก็ไม่ดีดวงก็ไม่เข้าข้าง ไปโลกบก็พลัดลงบนหน้านี้ลงไปในคลองวะกบก็ไม่ได้สักตัววะ แม่เอ้ยมาโดดกลองไม่รู้ต่อได้ควายเด็กเราไม่ไปให้เลี่ยม คุณเราไว้เลี่ยมจากมันปลายเบ็ดเดี๋ยวไปปักไว้ให้ตั้งน้องเดี๋ยวปลักมึงลงไปในเปรตนะ แม่เอ้ยแม่ กิดบาบากลั่นกูจบดำการ เฮ้อตีตำปลือมึงก็เวออยู่บ้านใจก้าวใจผู้ว่าเรารับมาตึงเรือนนี้ได้กินข้าวไหมยังแต่หม้อโปร อีเบอร์นี้ตาแกงไม่หนาแหละข้าวก็ไม่อุ้งให้พวกกิน แกตายเลยไปไม่ใจเย็นแต่ยังโจปันกับแกง ก็เราเล่นพอเป็นกาใจกาใจเลยไปว่าเจ้าลบหลุงอีกวันก็เนื้อ ใช่กาใจเลย เดี๋ยวได้จ้องคนอีเป็ดนู่เหล่ามีไอ้เคยนู่ แล้วแม่เอ้ยแม่เล่นกันแก่ตาย
แล้วเมียกูก็จำไกลนั้นกูปรุงจะเลียตา
เจ้ยอย่าไหนก็
ต้นไม่รู้ที่ วันโกนพอทำตาย เล่นแกงพอทำตายหนังตั้งวง พอทำตาหนังโยงเมียกูดังขึ้นว่ายว่ายต้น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 บูเล่นแกงเดี๋ยวว่ามันต้นวุ่นไม่เล่นเลว
แล้วเจ้ยแกมดัง
มันใจป้าหน้าไม่เอาตาเก้าไว้เนย
อ๋อ
ต้นแล้วอยู่ใจเนี่ย ลูกที่คุณแล้วน้องยังไม่รู้ไรพืช มึงอ่ะเล่มึงไม่น้องว่าตาในก็ใจเป็นปลื้ม
ไอเรากันแก้ไปเล่นเกมกูไม่ได้พิจารณาอยู่ กูไม่ได้หนังกลมแหล่กล้องเองอยู่กูไม่ใช่ตัวแหล่กูกล้าที่ตายอยู่เหรอ ยังไงเตือนนี่จ่อกูไม่ใช่กูตัวแหล่
แม่อุ้ยแม่เมียกูแม่ไว้เลยจุดยอดประเจิดเลิศอุบาทนานปีชา อนาถาอนาโทน้องน้องน้อง
แต่กูเกลียดจริงไอ้เจ้งพวกกูนอนกลางคืนมานอนแก่เครื่องอะไรเลย นอนคุมดังเงินมาในไรกูเกลียดไม่ใช่โยแก่ได้แล้วนี่ ตีตำปลื้อ แม่เอ้ยเดือดร้อน ตีตำปลื้อกันแล้วได้เตือนไปไหนก็ไปได้รักที่แต่ไปได้ คุยได้เล่นเก่งตั้งใจกู ไปได้ นี่โบนาโรงหนังนี่ข้าเก่งกูไล่คนแล้วนี่ ไอ้อันนี้เว้ยเนอะ กูเล่นในบ่ายใจสักที่ไปได้
มีไปน้อยละน้อง เราพวกกันเมียกันอยู่กันจนวันตาย นั่นน้องนะ
กูไม่อยากกูตายหายแล้ว
ไม่นานอย่าเล่นน้องอุ้ยเปลี่ยนเด้อ แข่งหนักก็ไม่รู้ตัวด้วย กำไม่ได้ตาย น้อง คนเรา เจตำปลือไปตาไปร้านอาหารเราว่าเรา
ร้านน้อยไปแต่น้อยหวายมาตั้นนะว่า
ไปเพื่อเป็น ไปเพื่อเป็นนี่แต่ว่าเด็กกำห้ามจะกลัวอะไร
เฮ้ลุงนึงฉันนี่เตือนสักสิ่ง เตือนนั่นยังตำหลอแต่คุยตามดิ แกยังปรำไปร้านอาหาร เห็นเวลากับเราแต่ออบแล้วออบเหลา ได้นั้นกลิ่นเดิมนะ กลิ่นดังเดิมกันโตกลิ่นลาวินเดอร์ก็กระกุมป่าขึ้นมังเหลา รู้จักกี่แรงลาวินเดอร์นะ แม่เอ้ยแม่จักติ้งได้เขา จันว่าจันนี่ตั้นว่ารุนตื่นนั่นนะปีน้าแม่จ๋าจันที่ว่าปันโนปันนี้ ไก่ตื่นนั้นเปรียบเหมือนกับตมปักรวมใจเอ็ด
น้อยเปรียบเปลือใหญ่
เปรียบเรือไก่กูมันตมปักรวมใจเอ็ด คือตมปักรวมนะใจเอ็ดแต่ว่ามันเลือแต่ปักรวม
ใจ
เฮ็ดหมดนั่น ไอ้ร้อยเฮ็ดหมดว่าอดเม็ดนั่น
แม่เอ้ยแม่ มึงอย่ามาแหลงให้เสียหายน้อง อีแกเอออย่าแหลง ปราบได้แต่ยนอย่างเก่ง ของกูก็ไม่มีวันจะเสื่อมคลาย เอาตา เตะตำปลื้อ รำคาญ เตะเวทนากิตายก็แลถูกจริง ไปแต่อีเป็ดไปแลไรๆ นะไปแลไรๆกันมั่งทำงานทำการมั่งอย่าอยู่แต่ว่านั่งกับนอน ไปทำไรกันมั่ง ฉันว่าฉันกันอยู่ไม่ได้ป่าตาเออฉันใหญ่เออฉันว่าฉันนี่ไปแล้วนี่ ไปไหนสักที่ก็ได้
ไปก็ไปแต่น้องนะกูไม่มีข้อร้องเลยคำเดียว ตามใจมึงไปตายโหงไหนไปแต่น้อง ใครที่ว่าเอามึงอยู่เลยให้สมัครแต่น้อง นะ แม่อุ้ยแม่แม่แลอยู่ที่จะดู ไอ้รำคาญกูเห็นหน้าเมียแล้วอยากถมไปค่อยถมว่ากู
ใครอยู่บ้างคะ ยายตา ยายตา
เสียงใครเดินร้องมาละหนู อ๋อน้อยพันพรือใครเดินร้องมาแลที่ตาอีเป็ดแลที่โลก
น้อยเป็นอะไรอะคะที่ร้องไห้ร้องห่มมาพันพรือคะ ไม่บายใจเลยคะบอกเลยค่ะ พอได้ช่วยคิดแก้ไขฉันกับผัวเลิกกันแล้วนี่ มีอะไรกันไปกันได้ จมหัวจมท้ายค่ะ คือพี่เป็ด น้องเองไม่อยากถูกบังคับให้แต่งงานกับคนแก่ น้องถูกบังคับให้แต่งงาน กับองค์ราชาที่จากมหานครไกลนรานนท์ องค์ราชาสินชัยคนชั่ว ไม่สามารถจะมาอยู่คู่กับน้องได้ เด็จพ่อบังคับ กำชับเต็มที่ว่าน้องจะต้องแต่งงาน ถ้าน้องไม่แต่งงานจะต้องมีความเดือดร้อน อ๋อ นี่หมายความว่าน้องหนีเขามาเลยคะ ค่ะ แล้วน้องหนีมาแล้ว ถึงน้องบอกเขาเลยยังอะ
เอาลงเอาอีเดือนนี้กันนี่ เราไปบอกสักเดียว ตานี่ปักบอกคือ
แล้วไซน้องไม่ตัดสินใจแต่งงานล่ะคะ กับคนแก่ก็ไม่จำปรือไรนี่
นั่นแน่ โยกันไปก็ไม่จำเต่า เดยก็ตายนี่
น้องไม่ น้องถือความรัก เป็นนิรันดร พี่เป็ดก็รู้อยู่แล้วว่าน้องมีพี่กำพลอยู่แล้ว พี่กำพลจะยากจนเงินทอง แต่แกก็เป็นคนที่มีศีลธรรม
แม่เอ้ย เจ้าพระคุณทูนหัว แม่เอ้ยแม่
น้องเอ้ย นี่หมายความว่าน้องรักน้องกำพลอยู่ จ้า เล็ดน้องอีทำพรือคะ น้องจะหนีจากวังนี้ ไปอยู่กับพี่กำพล จะเป็นตายร้ายดียังไงน้องไม่ว่า ตอนนี้น้องมีท้องแล้ว
ไอ้ยา
นี่น้องมีท้องแล้วอันนี้
กูก็ทราบว่าบินไม่ไกลมาหลายเดือนแล้ว กูท้องมากรักๆ แล้ว แกตายโหงไม่เจียมกะลาหัว แม่เอ้ย แม่เวทนา พี่เป็ดจะไปกับน้องหรือเปล่า เด้ลูกเออ หญิงเออกว่าเออ นะ ยายขอเตือนสักนิดลูกนะ ไม่ใช่ยายทำเท้า ป้าแนบนี่เป็นคนจน มาอยู่กับพ่อเด็จพ่อเด็จแม่ขององค์หญิงนี่ได้อุปถัมภ์ แต่ว่ายายจะขอเตือนนี่ลูกเออ หญิงเออกว่าเออ นะ ขอเตือนว่าพันพรือๆ เราต้องอย่าทำให้พ่อแม่ร้องไห้ พ่อแม่เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อเรา แต่เมื่อพ่อไม่เข้าใจอะยาย พ่อไม่เข้าใจไม่นานก็เข้าใจเองนะ แต่ยังไงก็ตามแต่ลูกจะไม่ยอมแต่งงานกับองค์ราชาสินชัย เพราะหนูรู้ว่าหนูกับราชาสินชัยนี่เข้ากันไม่ได้ มันเข้ากันได้อยู่ตีแหละ แต่งกันตาลูกไม่ต้องกลัวนี่ยายโยนี่ กูช่วยโอ้ขันหมากเอง กูยังหัวเหนียวแต่กูตั้งขันหมากกัน ฉันจะไม่แต่งงาน อย่าขัดใจพ่อ ไม่ พี่เป็ดจะไปกับฉันหรือเปล่าไม่รู้ แต่ฉันไปแล้ว โย ใจอาจารย์กันดีกันพวกกันไปแล้ว กูไปกัน